มาดูเสียงอะไรเตือนกันครับ ติดติดติดอยู่นู่น ข้าวยังไม่เต็มแต่เสียงเตือนอะไร ก็รถนอกพื้นที่นะครับแจ้งเข้าบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ห้าสิบชั่วโมงแรกนะครับ DC หนึ่งร้อยแปด
Wow.
รถอยู่นู่น โอเคครับผมมาดูเสียงอะไรเตือนกันครับ ติดติดติดอยู่นู่น ข้าวยังไม่เต็มแต่เสียงเตือนอะไร ไปดูกัน ติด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 อ๋อหลุดเลยเหรอ
กระเด้า
ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ดูเลย เมื่อกี้ เต็ม เต็มขีด แล้วก็กด กดตัวนี้มันจะมันจะดูเป็นน้ำมันเนาะ อันนี้กดตัวนี้อีกทีหนึ่งดูความร้อน อันเนี้ยเมื่อกี้มันเต็ม มันเต็มเลยมันร้อง ครับนั่นแหละมันมีไฟตัวนี้ด้วยไหมเมื่อกี้ ครับเครื่องร้อน โอเคครับเครื่องร้อนครับก็เช็คความดูความร้อนก็กดตรงปุ่มนี้ดูนะครับ เนี่ยมันจะขึ้นขีดให้ดูนะครับกดอีกทีก็จะเป็น ดูระดับน้ำมันนะครับ
Wow.
ก็ เมื่อกี้ มีเสียงร้องนะครับ ที่มีเสียงร้องเลยลูกค้าจอดนะครับ ก็ถ้า เครื่องร้อนแล้วก็พยายามอย่าเพิ่งดับเครื่องนะครับทิ้งไว้สัก ห้าถึงสิบ นาทีค่อย ทำงานต่อนะครับให้ความร้อนมันลดลงเหลือประมาณ สองขีดหรือสามขีดเนี่ยส่วนมากก็จะอยู่ประมาณสามขีดนะครับ โอเคครับผม ก็ให้ลูกค้าเกี่ยวต่อได้เลยนะครับ ก็วันนี้แดดจ้าด้วยนะครับ ร้อนวันนี้ร้อนแล้วก็ฝุ่นเยอะ ทำให้เครื่องร้อนไว โอเคครับขอบคุณที่รับชมนะครับ